สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องสายหาสาระนะครับ วันนี้อยู่กับแอปอ่า Kokobot นะครับ ก็เป็นแอปสะสมคะแนนนะครับ มีทำแบบสอบถามต่างๆนั้น แล้วก็สามารถถอนเข้าได้ True Money Wallet นะครับอ่ะลิ้นพันก็ขออภัยด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยผมก็ผมไม่ได้อัดคลิปมานานเหมือนกันนะ เพิ่งแลกไปนะครับ อ่ะ rate แต่ละวันเนี่ยมันไม่เท่ากันนะอ่ะเมื่อวานนี้ rate อยู่ที่สี่ สี่หมื่นแปดพันแปดร้อยประมาณนี้อ่ะมันเหลือลงมาสี่แปดสามเก้าสามผมก็เลยแลกเลยนะครับ อ่ะก็เป็นประมาณนี้นะครับ เพิ่งแลกไปตัวนี้เนี่ยมันก็อ่าจะขึ้นคะแนนโชว์นะครับ ตอนนี้เนี่ย คะแนนอ่ะแลกวันนี้นะแลกไปช่วง สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสี่นาทีนะครับ อะไรเนี่ยสามแปดเจ็ดอ่ะดูคะแนนสามแปดเจ็ด อ่ะตอนนี้เนี่ยขึ้นมาอีกหกอันนี้เป็นสามแปดเก้าละก็ประมาณนี้ อืม อ่ะในส่วนของการหาคะแนนนะครับ มันก็จะมีอ่าพวกนี้นะครับเนี่ย อ่ะเดี๋ยวกดทำก่อนอ่ะเราพิมพ์มั่วๆก็ได้นะ พิมพ์ตัวเดียวก็ได้นะครับสำหรับตัวนี้นะเผื่อใครเอออาจจะระแวงอะไรพวกเนี้ยแต่ว่าจริงๆเนี่ยพิมพ์มันพิมพ์ได้นะครับ อ่ะผมก็ลองดูละ มันก็ไม่ได้เป็นไร หรือว่าเราจะพิมพ์ถูกก็ได้นะครับ มันไม่เป็นไร อ่ะก็คลิกไปเรียบร้อยนะครับ ก็ประมาณนี้เลย อ่ะคะแนนตัวนี้เนี่ยจะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ของที่เราทำนะครับ มันจะรีเซ็ตตอน เก้าโมงเนี่ยเราสามารถรับได้นะ ก็ประมาณนี้ในส่วนของการเชิญเพื่อนนะครับ เชิญเพื่อนเนี่ยมันจะได้คะแนนสูงสุด หนึ่งหมื่น นะ อ่ะเพื่อนๆสมัครต่อผมเพื่อนๆจะได้หนึ่งร้อยนะครับ ส่วนผมจะได้อ่า หนึ่งหมื่น ก็คือ อ่ะเพื่อนๆได้หนึ่งร้อยเนี่ยผมก็จะได้สิบประมาณนี้นะครับ ได้สูงสุดถึง หนึ่งหมื่น ท่านเพื่อนได้ หนึ่งแสน คะแนน ผมก็จะได้สูงสุด หนึ่งหมื่น ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะไม่ได้อีกนะ ก็ประมาณนี้เลย ตัวนี้เนี่ย อ่า รอบก่อนเนี่ยนานมากนะ ก็ต้องรอดูอีกทีนึงแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมมาอัปเดตให้เรื่อยๆนะ ถ้ามันเกิน สิบ วันเนี่ยผมก็จะเริ่มอัปเดตละ อ่ะตอนนี้เนี่ยถอนไปทั้งหมดอยู่ที่ สี่ ครั้งนะครับที่สำเร็จนะ ก็ประมาณนี้นะครับ เพราะว่า rate แต่ละรอบเนี่ยไม่เท่ากันนะครับ rate รอบก่อน สี่ สี่เจ็ด ฮะ สี่หมื่นเจ็ดพัน เลย อ่ะช่วงหนึ่งก็จะเป็น rate เท่าเดิมนะครับ อ่าประมาณ สี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับถอนสามรอบแรกเนี่ยจะเท่าเดิม แต่ว่าหลังๆมามันเริ่มเพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าใครทำถนัดทำแบบสอบถามก็สามารถทำพวกนี้ได้นะครับ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยผมไม่ค่อยมีไฟเท่าไหร่ก็เลยไม่ค่อยทำเท่าไหร่นะ อ่ะเดี๋ยวมาอัปเดตทีนึงแล้วกันนะครับในส่วนของ Kokobot นะ หลายคนเนี่ยก็อาจจะลบไปแล้วนะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันยังจ่ายอยู่ ถ้ามันไม่จ่ายเดี๋ยวผมมาแจ้งให้นะแล้วกันนะครับ อ่ะโอเค ในส่วนวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ